สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทเรียนเซลล์นะครับ ใน topic วันนี้คือพลังคู่สู้ชีวิตนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในซีรีส์ใหม่แล้ว ซีรีส์ใหม่ของเราคือพลังชีวิต ผมเชื่อว่าไม่ว่าใครก็ตามเราทุกคนล้วนแต่ต้องการพลังในการทำงาน พลังในการรับใช้ พลังในการที่จะเป็นสามีภรรยา เป็นพนักงาน เป็นหัวหน้า เป็นนักเรียน เป็นนักศึกษา เราทุกคนนั้นล้วนแต่ต้องการพลังงานนะครับ ที่จะขับเคลื่อนชีวิตของเรา แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันจากบุคคลหนึ่งในพระคัมภีร์ว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะมีพลัง แล้วก็พลังเขาสามารถที่จะเป็นพลังบวกกับคนอื่นได้อย่างไรนะผมเมื่อเราศึกษาจากชีวิตคนคนนี้ ให้พวกเรามาอธิษฐานร่วมกันครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้มีโอกาสมารวมตัวกันพระเจ้าเป็นครอบครัวของพระองค์ แล้วก็ขอสบทช่วยอยู่กับข้าพระองค์ด้วยในการที่จะแบ่งปันสิ่งที่ดี สิ่งที่จะเป็นพลังแห่งชีวิตให้กับพี่น้อง ให้พระวิญญาณของพระองค์นั้นนำพวกเราทุกคน พระเจ้าเปิดหูเปิดตาเปิดใจของเรา เราพร้อมรับที่จะฟังเสียงของพระองค์แล้ว ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ มีอยู่คนหนึ่งชื่อว่าอาเชอร์นะครับ แล้วก็อาเชอร์เนี่ยชื่อของเขาแปลว่ามีความสุข เพราะฉะนั้นอาเชอร์นั้นเขาเป็นคนที่อยู่ใกล้ใครแล้วเขาจะสามารถทำให้คนอื่นมีความสุขได้นะครับ ถ้าเกิดเราดูในพระคัมภีร์ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบสาม ข้อ ยี่สิบห้า ขอให้กำลังของท่านคงอยู่ตลอดวันคืน เพราะฉะนั้นการที่อาเชอร์มีความสุขได้ อาเชอร์สามารถที่จะถ่ายทอดความสุขได้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขามีกำลังไม่ใช่แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น ไม่ใช่แค่ตอนกลางวันเท่านั้น หรือว่าตอนเช้าเท่านั้น แต่ว่าเขามีกำลังทั้งวันและคืน และกำลังนั้นมาจากไหน พวกเราทุกคนที่เป็นมนุษย์ เราทุกคนต้องใช้พลังงานในการทำงานในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง แค่เดินออกจากเตียงเราก็ต้องใช้พลังงานละ และตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่พี่น้องครับ เราทุกคนล้วนมีแท้งพลังงาน และแท้งนี้เนี่ยมันก็จะมันแน่นอนมันจะไม่เต็มตลอดเวลา เราทำอะไรหน่อยนึงพี่น้องครับ มันก็สามารถที่จะลดพลังงานในแท้งของเราได้ เพราะฉะนั้นแหล่งพลังงานของเรานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าเกิดเราได้รับแหล่งพลังงานที่ถูกต้อง เราก็สามารถที่จะมีพลังอยู่เรื่อยๆ พี่น้องครับ อาเชอร์เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสุข แล้วก็เขาเป็นคนที่ทำให้คนอื่นนั้นมีความสุขด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็เวลาเขาอยู่กับใครหรือว่าใครไปเยี่ยมเขาที่บ้าน หรือว่าอยู่ใกล้ๆเขา เขาจะอะไรครับพี่น้องครับ เขาจะเสิร์ฟคนนั้นด้วยด้วยสิ่งที่ดีที่สุด ด้วยอาหารที่ดีที่สุด ด้วยเครื่องดื่มที่ดีที่สุด เพราะว่าเขามีพลังงานเชิงบวกอยู่ในชีวิตของเขา วันนี้พี่น้องครับ ถ้าเกิดเรานึกถึงตัวเอง เรามีพลังอะไรบ้างหรือเปล่าที่สามารถที่จะถ่ายทอดให้คนอื่นได้ เพราะว่าการใช้ชีวิตของเรา กับคนอื่นนั้น มันคือการที่เราต้องใช้พลังงานในการที่จะพูดคุยกับคนอื่น ในการที่จะดีลงานกับคนอื่น แต่พลังนั้นน่ะที่เราสื่อออกไปพี่น้องครับ มันเป็นพลังที่ทำให้คนอื่นมีความสุข หรือเป็นพลังงานที่ทำให้คนอื่นนั้นมีความทุกข์ วันนี้ผมหวังว่าเราทุกคนที่นี่เราจะมีพลังงานเหมือนที่อาเชอร์มี และพลังงานนั้นมาจากไหน พลังชีวิตของเขานั้นมาจากไหน เขาทำไมเขาถึงสามารถที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคนอื่นได้ ผมเชื่อว่าเราทุกคนที่นี่เราต้องการจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคนอื่น ลึกๆแล้ว แต่บางครั้งเนี่ยเราไม่มีพลังที่จะให้ เราไม่มีกำลังที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุด พี่น้องครับ ก่อนผมออกกำลังกายเนี่ย สมัยก่อนนะพี่น้อง ก่อนที่จะไปเล่นเวทเนี่ย ผมจะกินเขาเรียกว่าผงหนึ่งผง เรียกว่าผง ซี โฟร์ นะครับ เอ่อ มันจะช่วย boost energy boost พลังงานของผม เวลากินไอ้ ซี โฟร์ พี่น้องครับ มันก็คือมันจะเป็นสกู๊ปเล็กๆนะครับ ตักไปช้อนหนึ่งแล้วก็ใส่ไปในน้ำขวดหนึ่งแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ดื่มหมดขวด พอดื่มเท่านั้นพี่น้องครับ ประมาณสิบนาที โอ้โห เหมือนแบบเป็นคนครึกทันที เป็นคนแบบ เฮ้ย ฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมจะวิ่งหนึ่งสิบกิโลแล้ว ฉันพร้อมที่จะยกเวทแล้ว มันเหมือนกับเป็นพลังงาน booster ให้กับผมที่ดีมากๆ ในช่วงนั้นที่ออกกำลังกาย ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดเราอยากจะมีพลัง อยากจะมีกำลังที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง เราเราเราอยากจะมีความตื่นเต้น เราอยากจะมีสิ่งที่ดีให้กับคนที่อยู่รอบข้างเรา อะไรคือ ซี โฟร์ ของพี่น้อง อะไรเป็นตัว boost พลังของพี่น้อง ผมหวังว่าพี่น้องครับ วันนี้เนี่ยเราจะให้พระเจ้า เราจะให้พระเยซูนั้นเป็นคนที่มอบพลังงานให้กับเรา เพราะว่าถ้าเกิดเรามีแหล่งพลังงานที่ถูกต้อง เราจะสามารถทำให้คนอื่นนั้นมีความสุขได้ และแหล่งที่ถูกต้องของพลังงานนั้นมาจากไหน มาจากองค์พระเยซูนั่นเอง ผมหวังว่าเราทุกคนที่นี่เราจะสามารถมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่อยู่รอบข้างได้ ทีนี้เนี่ยมีอยู่ สี่ ประเด็นนะครับ ที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องในวันนี้นะครับ ในเรื่องของพลังชีวิตที่เราทุกคนสามารถที่จะมีได้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าคำอธิษฐานนี้ คำอธิษฐานอะไร คือขอให้กำลังของท่านคงอยู่ตลอดวันคืนของท่าน คงอยู่ตลอดพี่น้องครับ ไม่ว่าช่วงเวลาไหนก็ตาม เราจะสามารถมีพลังที่คงอยู่ได้ และพี่น้องอย่าลืมนะครับ เหมือนที่ผมบอกไป เรามีแท้งพลังงานของเราอยู่ ถ้าเกิดเราเติมแท้งของเราแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่ามีคนว่าเราหน่อยละ ก็อาจจะดึงพลังงานเราไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราอาจจะโดนตำหนิจากการงาน ก็อาจจะมีคนดึงพลังงานของเราออกจากชีวิตในแท้งเราเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เหลือแค่ อ่า เมื่อกี้หายไปแล้ว สี่สิบ ก็เหลือหก อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ และพี่น้องครับ บางคนเนี่ยเราหมดพลังงานก่อนที่จะหมดวันด้วยซ้ำไป บางคนเนี่ยแค่ตื่นเช้ามานะครับ ลูกทำบางสิ่งบางอย่างให้ให้เราไม่พอใจหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เอ่อเราไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นเราก็หมดพลังงานไปแล้วพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น เหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าเราต้องมีสปิริตไมล์ที่สองสมมุติว่าเราจะทำอะไรคนใช้หนึ่งไมล์เราจะไปสองไมล์ผมเชื่อเช่นเดียวกันในพลังงานชีวิตของเราพี่น้องครับ เราจะต้องเต็ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่อะไร เราจะได้จบวันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เราจะมีพลังงานที่เหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ และพี่น้องพลังงานนั้นมาจากไหนมาจากพระเจ้านั่นเองนะครับ โอเคหัวข้อที่หนึ่งคืออะไรพี่น้องพลังจากสันติสุขในพระคริสต์ พลังจากสันติสุขในพระคริสต์ในโรมบทที่ห้าข้อหนึ่ง กล่าวว่าขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติสุขประทานสันติสุข ให้แก่ท่านทั้งหลายทุกเวลาและในทุกสถานการณ์ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทุกคนเถิดพี่น้องครับสันติสุขแท้จริงมาจากไหน มาจากเงินในบัญชีหรือเปล่า มาจากตำแหน่งการงานหรือเปล่า มาจากวัตถุสิ่งของหรือเปล่า ไม่ใช่ครับพี่น้องครับสันติสุขที่แท้จริงนั้นมาจากไหนมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองและสันติสุขนั้นจะไม่ใช่เป็นสันติสุขแค่ประมาณสักเอ่อเจ็ดโมงถึงเก้าโมง แต่ไม่ใช่พี่น้องครับสันติสุขของพระเจ้าที่ประทานให้กับเราคือสันติสุขที่เราสามารถรับได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นวันนี้อะไรเป็นแหล่งพลังงานของท่านอยู่ ท่านมีสันติสุขของพระเยซูคริสต์อยู่หรือเปล่า บางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำท่านมีสันติสุขอยู่หรือเปล่าคำพูดของท่านที่ท่านรับอยู่ที่ท่านรับมาจากคนอื่นหรือว่าท่านที่ท่านพูดออกไปท่านทำด้วยจิตใจที่มีสันติสุขที่มาจากพระเจ้าหรือเปล่าท่านทำด้วยชีวิตที่มีแหล่งพลังงานจากพระเยซูหรือเปล่า เพราะว่าอะไรพี่น้องครับ ถ้าเกิดเรามีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตพระเจ้า จะเป็นพลังชีวิตให้กับเราสันติสุขในองค์พระเยซูจะเป็นพลังงานให้กับเราถึงแม้ว่าโลกอาจจะดูโหดร้ายถึงแม้ว่าคนอาจจะพูดไม่ดีกับเราถึงแม้ว่าอาจจะมีใครทำร้ายจิตใจของเราแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้อง สำหรับคนที่มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตมีพระเยซูอยู่ในชีวิตเราจะสามารถยังมีสันติสุขที่จะเป็นพลังชีวิตให้กับเราอาเมนไหมครับพี่น้อง อย่างที่สอง เราจะต้องมีอะไรบ้างอย่างที่สองคือมีพลังในการ ประกาศข่าวประเสริฐนั่นเอง พลังในการประกาศข่าวดีนั่นเองพี่น้องครับในมาระโกบทที่แปดข้อสามสิบหกกล่าวว่า จะมีประโยชน์อะไรที่คนคนหนึ่งจะได้โลกนี้ทั้งโลกแต่ต้องสูญเสียจิตวิญญาณของตน พี่น้องครับ มีหลายคนที่อยู่รอบท่าน เขาต้องการพลัง ที่มาจากพี่น้อง ซึ่งพี่น้องได้รับจากพระเจ้า เขาต้องการได้รับความรอด เขาอาจจะมีเงินมาก เขาอาจจะมีเงินล้นฟ้า เขาอาจจะประสบความสำเร็จ หรืออาบางคนที่อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม แต่ทุกคนนั้นล้วนแต่ต้องการข่าวประเสริฐ ทุกคนล้วนแต่ต้องการข่าวดี เพื่อนของเราตายแล้วจะไปที่ไหน ญาติมิตรสหายของเราตายแล้วจะไปที่ไหน พี่น้องต้องเป็นคนตอบ และผมหวังว่าเราทุกคนจะตอบได้ว่า คนที่อยู่รอบข้างเรา เขาจะสามารถรับพลังงานที่ดีได้ เราได้รับจากแหล่งพลังงานที่ดี นั่นคือองค์พระเยซู และเราสามารถที่จะถ่ายทอดพลังงานนี้ให้กับคนอื่น เราสามารถที่จะ กล้าในการที่จะประกาศข่าวดีให้กับเพื่อนฝูงของเรา ญาติมิตรสหายของเรา พี่น้องครับ มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าเกิดเรามีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ แต่ในที่สุดแล้วเราสูญเสียจิตวิญญาณของเราเอง เพราะฉะนั้นพี่น้อง เมื่อเรามีพลังงานดีแล้ว จงกล้าในการประกาศข่าวประเสริฐ จงกล้าในการที่จะสร้างความแตกต่างในที่ทำงานของพี่น้อง ในที่โรงเรียนหรือว่าในที่ มหาลัยในครอบครัวของพี่น้อง จงกล้าที่จะประกาศข่าวประเสริฐ เพราะว่าเรามีพลังที่มาจากองค์พระเยซู อาเมนไหมครับพี่น้อง โอเค ทีนี้มาถึงหัวข้อที่สามครับ พลังในแต่ละวันจากพระเจ้า พี่น้องครับ พระเจ้าไม่ใช่แค่ต้องการมอบพลังให้กับเราเฉพาะวันที่วันจันทร์ หรือว่าแค่มาโบสถ์วันอาทิตย์ โอเค พระเจ้าเหมือนกับว่าเติมแท้งพลังงานเราแค่วันนั้น ไม่พี่น้องครับ พระเจ้าปรารถนาที่จะ ให้ชีวิตของเรานั้นเต็มล้นไปด้วยพลังงานที่มาจากพระเจ้าในทุกทุกวัน พี่น้องครับพูดพร้อมกันว่าพระเจ้า จะประทานพลังให้กับฉัน สดใหม่ ทุกทุกวัน อาเมนไหมครับ พระเจ้าจะประทานพลังให้กับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่รู้สึกอ่อนแอในจิตวิญญาณ รู้สึกชีวิตของเรานั้นมันหมดพลังไปแล้ว มันไม่อยากจะทำอะไรแล้ว เราไม่อยากจะรับใช้แล้ว เราจะไม่เราไม่อยากไปทำงานแล้ว เราไม่อยากไปเรียนแล้ว เราไม่อยากจะทำอะไรเลยก็ตามที่อยู่ในชีวิตนี้ เพราะเราหมดพลังไป พี่น้องครับ ให้เรามาหาพระเจ้า เข้าใกล้ชิดพระองค์ มีความสนิทสนมกับพระเจ้า และผมเชื่อว่าพระองค์จะประทานกำลังที่สดใหม่ให้กับพี่น้องอย่างแน่นอน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบสาม ข้อ ยี่สิบห้า ที่เราอ่านไปเมื่อตั้งแต่ต้นนะครับ คือ พลังวังชาของท่าน จะอยู่คืนวันของท่าน เพราะฉะนั้น ขอให้พลังของพี่น้องนั้น อยู่ตลอดวันและอยู่ตลอดคืน ในทุกๆเช้า ในตอนเที่ยง ตอนกลางคืน ก่อนนอน ตื่นขึ้นมา เราจะมีพลังที่สดใหม่จากพระเจ้าเสมอ เมื่อพี่น้องนั้น ขอพลังที่มาจากพระเจ้า เมื่อพี่น้องใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้า ใช้เวลากับพระเจ้าส่วนตัว พระเจ้าจะประทานกำลังให้กับพี่น้อง และสุดท้ายในวันนี้ครับพี่น้อง คือพลังจากอ้อมแขนอันนิจนิรันดร์ของพระเจ้า พี่น้องเราทุกคนนั้น ต้องการอ้อมแขนของพระเจ้า และทุกๆวันพระเจ้าอ้าแขนรอเรา พระเจ้าก็บอกว่า ลูกเอ๋ย เราอยู่นี่ เราอยากจะให้พลังกับเจ้า เราอยากจะให้กำลังกับเจ้า มาสิ มาที่อ้อมแขนของเรา อย่าไปที่อื่น อย่าไปที่ผู้คน อย่าไปที่วัตถุสิ่งของ อย่าไปที่ตำแหน่งการงาน แต่จงมาหาอ้อมแขนของเราเถิด เพราะว่าในอ้อมแขนของเรานั้น เรามีกำลังไม่ใช่แค่ภายในวันนี้ ไม่ใช่แค่ภายในพรุ่งนี้ที่จะประทานให้กับเจ้า แต่ว่าอ้อมแขนของเราจะประทานกำลังให้กับเจ้าในทุกทุกวัน ในชั่วนิจนิรันดร์ พี่น้องครับวันนี้ชีวิตของเราอยู่ในอ้อมแขนของใครอยู่ เพศตรงข้ามหรือเปล่า การประสบความสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งเหล่านั้น แมลงก็กัดกินได้ สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่ยั่งยืนมากที่สุดคืออะไรพี่น้องครับ คือพระเจ้าคือองค์พระเยซูผู้ทรงพระชนอยู่เมื่อวานนี้วันนี้และสืบๆไปเป็นนิจ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ ขอให้เราวิ่งเข้าหาอ้อมแขนที่แสนอบอุ่นของพระเจ้า อ้อมแขนที่เปี่ยมล้นไปด้วยฤทธิ์อำนาจ เปี่ยมล้นไปด้วยฤทธิ์เดชอันอัศจรรย์ขององค์พระเยซู ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบสาม ข้อ ยี่สิบเจ็ด กล่าวว่า พระเจ้านิจนิรันดร์เป็นที่ลี้ภัยของข้า และเบื้องล่างคืออ้อมแขนอันนิจนิรันดร์ ใครต้องการที่ลี้ภัย ใครต้องการพักจิตใจ จงเข้ามาหาอ้อมแขนของพระเจ้า พระเจ้าพร้อมที่จะโอบกอดท่าน ในทุกวันและทุกเวลา ข้อสุดท้ายครับพี่น้อง อิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อ สิบเอ็ด กล่าวว่า พระองค์ทรงเลี้ยงดูฝูงแกะของพระองค์ ดังคนเลี้ยงแกะ พระองค์ทรงรวบรวมบรรดาลูกแกะไว้ในอ้อมพระกร โอบอุ้มไว้แนบพระทรวง พระองค์ทรงนำแม่แกะที่มีลูกอย่างอ่อนสุภาพ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเรา พระเจ้าทรงเอาชีวิตของเรานั้นโอบกอดชีวิตเรา ใกล้ๆอกพระองค์ ใกล้ๆหัวใจของพระองค์ เราคือแก้วตาดวงใจของพระเจ้า และทุกครั้งพี่น้องครับ ถ้าเกิดใครก็ตามที่หมดพลัง เหนื่อย ท้อแท้ใจ ผิดหวัง ขอให้ท่านรู้ไว้ว่า ท่านสามารถที่จะเข้าหาอ้อมแขนของพระเยซูได้ตลอดเวลา พระเจ้าพร้อมที่จะโอบกอดท่าน พระเจ้าพร้อมที่จะประคองชีวิตของท่าน พระเจ้าพร้อมที่จะอุ้มชูชีวิตของท่าน อยู่ในอ้อมแขนของพระองค์ และพี่น้องครับ เมื่อนั้นแหละ เราจะได้รับกำลังใหม่ เราจะได้รับพลังใหม่ที่จะสู้วันต่อวันของเรา ที่จะสู้กับกับโลกนี้ โลกที่โหดร้าย ที่จะสู้กับสถานการณ์ของเรา ที่จะสู้กับความคิดลบของตัวเอง ที่จะสู้กับคำพูดของคนอื่น ที่จะสู้กับสิ่งต่างๆ ที่มันมันพยายามจะโยนใส่ชีวิตของเรา เราสู้ได้ เพราะว่าเรามีพลังที่มาจากองค์พระเยซู เรามีฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา เราอยู่ในอ้อมแขนของพระองค์ ชีวิตของเรานั้นใกล้ชิดอ้อมอกของพระเยซู ดังนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องกลัวอะไร เพราะว่าเรามีพลังที่มาจากพระเจ้า และวันนี้ผมอยากจะบอกกับท่านว่าพระเจ้าจะเป็นกำลังให้กับคุณ สุดท้ายนี้ผมขออธิษฐานเผื่อพี่น้องโดยใช้ข้อพระคัมภีร์จาก เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบสาม ข้อ ยี่สิบห้า ขอให้กำลังของท่าน คงอยู่ตลอดวันคืนของท่าน ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน และสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่เคยรู้จักกับพระเจ้า ท่านมีความท้อแท้ใจ มีความหนักใจ ผมจะบอกกับพี่น้องว่าพระเจ้าพร้อมที่จะเป็นกำลังชีวิต เป็นพลังชีวิตให้กับพี่น้อง และเป็นพระผู้ช่วยให้รอดให้กับท่าน ผมจะนับหนึ่งสองสามให้พี่น้องเอามือขวาแตะที่หน้าอกซ้ายเพื่อเป็นการบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกต้องการพลังที่มาจากพระองค์ พลังของลูกนี้ มันขึ้นขึ้นลงลงมากๆ แต่วันนี้ลูกต้องการพลังที่เที่ยงตรง พลังที่สามารถที่จะพึ่งพาได้ชั่วนิจนิรันดร์ ถ้าเกิดนั่นเป็นพี่น้อง ให้พี่น้องเอามือขวาแตะที่หน้าอกซ้ายเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สำหรับพี่น้องที่เพิ่งแตะเมื่อกี้ ให้อธิษฐานตามผม และให้ทั้งกลุ่มเซลล์อธิษฐานพร้อมกับผม พระเจ้า วันนี้ลูกขอบพระคุณ ลูกรู้แล้วว่า พระเยซู เป็นพลังชีวิต ให้กับลูก วันนี้ ลูกขอเปิดใจ ต้อนรับพระเยซูคริสต์ เข้ามาเป็นเจ้าชีวิต เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก ลูกขอติดตาม พระองค์ ตลอดไป ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ครอบครัวฝ่ายวิญญาณนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ครอบครัวพระคริสต์นะครับ และต่อไปนี้เนี่ยผมอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสคุยกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงคำถามที่เราจะมาใช้เวลาร่วมกัน คำถามที่ผมอยากจะให้พี่น้องคุยกันนะครับ คือแหล่งพลังของพี่น้องตอนนี้มาจากที่ไหน พี่น้องมีพลังในแต่ละวันในการที่จะถ่ายทอดให้กับคนอื่นหรือเปล่า ใครคือสามคนนั้นที่เราจะใช้พลังงานที่ได้รับจากพระเจ้าไปประกาศข่าวดีให้กับเขา เชิญคุยกันได้เลยครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในวันนี้ สวัสดีครับ